Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้อยู่กันที่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ จะพามาทานอาหารทะเลสดใหม่ ราคาเบาๆ และบรรยากาศดีที่ร้านนี้เลยค่ะ สวนอาหารรักเธอประเทศไทย ร้านสวนอาหารรักเธอประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ถนนทางหลวงชนบท ริมคลองสรรพสามิตทำให้บรรยากาศเย็นสบาย มีลมพัดผ่านตลอดคุณนครเจ้าของร้านที่เดิมที่ใช้ชีวิตริมน้ำตามวิถีชาวบ้านแถวนี้ หาปลาหาหอยตามคลอง จนกระทั่งวันหนึ่งมาเปิดร้านอาหาร ก็นำวัตถุดิบที่หาได้นั้นมาทำอาหารให้กับลูกค้า ดังนั้นในเรื่องของความสดหายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าสดใหม่ตลอดแน่นอนค่ะ สำหรับเมนูแรกที่อยากจะนำเสนอเลยในวันนี้ก็คือ ปลากระพงสามรส บอกเลยนะคะว่ารสชาติครบรสจริงๆ ทั้งเปรี้ยว เค็ม หวาน เนื้อนุ่มๆ และเมนูปลาที่คุณนครจับได้บ่อยๆ อย่างปลากระบอกนั้น สดใหม่เนื้อนุ่ม นำมาทำเมนูปลากระบอกทอดกระเทียม หรือเมนูต้มๆ อย่างต้มส้มปลากระบอก ส่วนใครชอบทานหอย ก็คงต้องสั่งหอยแครงลวก หรือหอยแมลงภู่อบ ซึ่งหอยที่ร้านตัวใหญ่และจัดเต็มมาแบบเน้นๆ มาต่อกันที่เมนูกุ้งซอสมะขาม รสชาติหวาน กุ้งเนื้อเด้งๆ ใครที่ชอบกินกุ้ง ต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยนะคะ หรือจะสั่งเมนูปู ก็ต้องปูผัดพริกไทยดำ ซึ่งเครื่องเทศที่ทางร้านใส่มานั้น ต้องบอกเลยว่า เข้าถึงเนื้อปูเลยล่ะค่ะ และยังมีอีกหลากหลายเมนูให้เลือกทาน รับรองความสดใหม่ของวัตถุดิบไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ร้านสวนอาหารรักเธอประเทศไทย เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า อย่าลืมนะคะ ร้านอาหารซีฟู้ดสดใหม่บรรยากาศดี ราคาเบาๆ ต้องร้านสวนอาหารรักเธอประเทศไทย รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm.